โอ้ยเย่กลับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมเช่นเคย Aonsunti Channel วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Contraband Police เช่นเคยนะครับ เกมที่เป็นจำลองเราเป็นตำรวจเนาะวันนี้ไม่รู้ว่ามันจะให้เรามาทำอะไรเนาะโอเคสำหรับ part นี้เป็น part ที่ห้านะไม่แน่ใจว่าเป็น part สุดท้ายหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไงมา โอเคสวัสดีครับวัยรุ่น โอเคต้องขอบัตรเนาะวันนี้ไม่รู้ว่ามันมีจุดประสงค์อะไรให้เรามาทำอะไรป่ะเนาะ โอเค มีปุ๋ยสี่ใช่ไหมลังแอปเปิลสองถังไวน์หนึ่ง โอเคเราต้อง ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราเอาขนออกออกออกมาหมดเลย แล้วตรวจดูว่าจริงหรือเปล่ามันตรงกับที่เขาว่ามาหรือเปล่า ไม่รู้ว่าว่าครั้งนี้เขาไม่ไม่ให้ไม่ไม่รู้นะว่าครั้งนี้เขาห้ามให้อะไรเข้าไปอ่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจ ไม่ไม่มีมั้งไม่น่าจะไม่มี โอเคถังไวน์สอง ถังแอปเปิลสองปุ๋ยสี่ ถังไวน์ถังไวน์เอ้า ถังไวน์สองถังแอปเปิลสองปุ๋ยสี่ ถังไวน์เอ้าไม่มันติ๊กแค่สองไวน์หนึ่งอะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วคืนไปคืนสินค้าไปเวลาเราตรวจสภาพรถดิมันเป็นยังไงจ๊ะ ดูชื่อกัน ชื่อก็ไม่ตรงชื่อไม่ตรงเว้ยคนนี้ชื่อไม่ตรงเดี๋ยวดูน้ำหนักน้ำหนักรถโอเคน้ำหนักรถผ่านนะชื่อไม่ตรงไหมเลขทะเบียนรถอ่ะ สี่ห้าแปดหก พี อี เหรอโอเคทะเบียนรถทะเบียนรถตรงนะชื่อไม่ตรงหน้าตาล่ะ เชี่ยเจอขุนช้างกันแล้ววันนี้ นี่ ปิ๊งมาเลยนะหัว โอเคต้องขอโทษด้วยนะว่าใครหัวล้านผมขอโทษจริงผมก็หัวล้านเออโอเครูปตรงนะเรามาดูกันว่าเป็นยังไง แบบแรกเลยดูรุ่นรถดิรุ่นรถรุ่นนี้มันใช่หรือเปล่า เราตรวจให้ให้ละเอียดนะเพราะเราไม่ให้เขาผ่านอยู่แล้วแหละสำหรับชื่อไม่ตรง ไฟจกกระจกแตกหนึ่ง กระจกแตกหนึ่งโอเค ไหนดูดิ อืมไม่มีเว้ย แต่ประวัติ ชื่อนามสกุลไม่ตรง ข้อจำกัดไม่ใช่ รายการสินค้าดิ กระจกแตกยางแบนไม่มีกระจกหายดูสัญลักษณ์ดิว่ามันตรงหรือเปล่าอืม อืม สายสัญลักษณ์ตรงนะมันตรงมันตรง แต่ หมดอายุยัง ยังไม่หมดอายุแต่ชื่อไม่ตรงเว้ย ขออีกทีเพื่อความมั่นใจเพื่อความแน่ใจไม่ตรงอ่ะมันชื่อนะชื่อนะมันไม่ตรงเข้าใจปะมันก็ไม่ควรผ่านเนาะรับชื่อที่ไม่ตรงนะแล้วก็อุปกรณ์ก็ไม่ครบอ่ะ รายการสินค้ามันไม่ไม่เนี่ยก็คือจกแตกก็คือเราไม่ให้เขาผ่านเนาะ โอเคเราก็ติ๊กเลยไม่ให้ผ่าน โอเคเดินทางปลอดภัยครับผ่านมันไม่ผ่านไม่ได้อะเพราะว่าชื่อไม่ตรงชื่อไม่ตรงแล้วหนึ่งดูซิจะเป็นยังไง เออเห็นไหม มันไม่ไม่ผ่านไม่ได้อยู่แล้วชื่อไม่ตรงมาเชิญครับต่อไปเลยโอ้โหมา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 คันนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะดูซิว่าเขาจะขนอะไรมาสวัสดีครับลุง ขอดูใบขอดูบัตรหน่อยนะครับว่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวชิปหาแล้วเดี๋ยว โลกโลกโลก โลกกูโลกกูโลก เอาไงขึ้นรถขึ้นรถไอ้เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้น แฟนพี่แล้ว ไอ้เหี้ยมึงหนีกูทำไม หนีกูไหมหนีกูไหม ทางไหนวะ นู่นนู่นนู่นทางหน้าทางหน้าทางหน้าเห็นแล้วเห็นตูดแล้ว อ้าวนั่นหนีฉันคนนี้อย่างนั้นนะนายคิดผิดแล้วล่ะชื่อเสียงที่ฉันเรียงนามมาน่ะ มันเลี้ยวนะเลี้ยวหน้าเลี้ยวหน้าต้องทำไงอ่ะผมต้องทำยังไงมีปืน อย่าลกผมต้องตั้งสติอือ เฮ้ยมึงอะทำอะไรมึงอะมึงอะเฮ้ย ปังปัง ไปไหนไปรุ่น หยุดมึงหยุดเลยอะ หยุดได้ยัง ไม่เร็ว มึงทำอะไรฮะ หนีเหรอ เออ ก็ เอารถมา เฮ้ยไปไหนวะ ไปไหนวะ กูโลกหมดแล้วเนี่ย คุณทำ หนีทำไมมึงจะหนีกูทำไมฮะไปไปไปเข้าคุกเข้าคุก โอเค ใช่ไหม เอาว่ะเลื่อนยศเฉย ผู้ติดต่อที่หายไปจ้าโอเคได้เลื่อนยศว่ะ ตอนนี้มันอยู่ในรถแล้วเนาะเราต้องไปไหนอะ ไม่แน่ใจดูแผนที่สิ ชายแดน ปิด มามามาต้องไปที่ชายแดนนะตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนวะ ตอนนี้ผมอยู่ตรง ตรงข้างหลัง ไปไปไป ไปเข้าเรือนจำไปกินข้าวแดงซะ ไปกินข้าวแดงกับโอเลี้ยงซะมึงอะ มึงอาจมันหนีฉันอย่างงั้นนะโอเคเลี้ยวซ้ายข้างหน้าออกชายแดน ไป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  อย่าหนีนะ แม่ เล่นกับใครไม่เล่นซะแล้ว ทุกอย่างอะอยู่ในฉันคำนวณหมดแล้วล่ะพื้นที่แถวนี้ฉันรู้จักหมด ถ้าจะหนีก็คงยากอะพูดได้แค่นี้ โอเคถึงชายแดนแล้ว นี่ ตามสเต็ปเราก็จอดขวางถนนเหมือนเดิมเพราะเรานักเลงพอเออ เอ่อคุณมีอิสระที่ท็อปเอ้ย ย้ายไปที่ห้องขัง อิสระอิสระอะไร ปิดใจเย็นดิเฮียดกหูชิเป่ง แล้วไงต่ออ่ะเอ้ย หน้าที่เรายังไม่เสร็จเลยน่ะเฮียมึงไม่คิดจะมาโบกแทนกูเลยเหรอ โอเคเราเข้าไปดู ไหน โหลวัยรุ่นส สหายเราเพิ่งสูญเสียการติดต่อทางวิทยุกับกองพลไปที่นั่นโดยด่วนและตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้นจะช่วยเหลือคุณอ๋อเราจะมีพรรคพวกช่วยเหลือนะหนึ่งคนจะช่วยเหลือคุณนำอาวุธของคุณออกไปจาก โต๊ะเหรอ ว่าไม่ทันอ่ะ ไหนดูดิเฮ้ยโง่มึงอะ โอเค โอเคผมต้องไปทำภารกิจข้างนอกก่อน เอาว่ามีปืนว่ะ มามา โชคดีสหายเอ้ยมึงไม่สอนกูยิงก่อนเหรอ สอนกูยิงก่อนได้เปล่า โอเคคุณใช่ไหมที่ต้องไปผมอะ
Eee, eto prabotny aparat
อาจเป็นความล้มเหลวของฮาร์ดแวร์อีกครั้งมันเกิดขึ้นอย่างน้อยเดือนละครั้งเหรอ
problema. Eto załużna waronka.
ไม่ไม่ไม่จะไม่เปิดวอ ไปได้เวลาออกรบไม่รู้ว่ามันให้ปืนมาด้วยมันต้อง ได้ยิงอะ ลงไม้เหรอ เดี๋ยวไหนได้วะ ผมว่าต้องได้ยิงแน่เอาปืนมาอย่างนี้ไม่ได้ยิงก็แปลกแล้วเชื่อดิ มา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 เฮ้ยเดี๋ยวเลยเปล่า ไอสัตว์เลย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  เฮ้ยเอ้ยมันปิดอะ ข้างหน้าก็ได้ มันปิดมันปิด อันนี้ได้รับภารกิจมาทำด้านนอกเว้ยอันนี้ครั้งแรกเลยวะโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก่อนหน้านี้เนาะอาจจะงงนะถ้าไม่ดูก่อนหน้านี้อาจจะงงว่าผมทำอะไรมาบ้าง ให้ย้อนกลับไปดูก่อนเลยนะผมพูดจริงว่าถ้าไม่ย้อนกลับไปดูอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ ข้างหน้านี่หว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไหนวะ เลี้ยวเอ้ยเชี่ยเดี๋ยว อะไรอะ และขอให้เป็นจุดเริ่มต้นของเฮ้ยอะไรอะ
Nie tap to uwarić.
ไม่อยากเชื่อว่าจะ
Starszina Gawrilow estio zazdro kryminalow. Acznij ta aralać. Ajo madro uświadomita inspektora
อะไร ออกไปจากที่นี่เถอะ มันไม่ให้ออกอ่ะมันขี่ไม่ได้
ili incydenty.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเฮ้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 ย โหลดเลย ว้า ว้ากูแตก ไม่หนุกเลยอีเวน อะไรอะ อย่าตายนะสหายคาริตันยังต้องการคุณอยู่ จริงเหรอมึงต้องการกูจริงไหมเนี่ย มึงเอากูมาฆ่านะเนี่ย ขอบคุณที่เล่นอ๋อจบแล้วเหรอ จบแล้วเนาะ โอเค part นี้เป็น part สุดท้าย โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ โอเคสำหรับผมจะเล่นเกมอะไรต่อไปก็ ติดตามไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเล่นเกมต่อไปแน่นอนโอเค เจอกัน เจอกันคลิปหน้านะครับคุณเจอกันฮู้ฮู้